บุญกุศลนั่นควรเห็นเป็นทางสร้าง เพื่อปลดวางทางแห่งทุกข์ สมสุขใส ก่อให้มากขึ้น ทำให้เข้มเต็มไวๆ ก่อนเฮาสิจากกันไป ขอให้ฝันนั่น ที่เฮาเคยทำมา ขอให้เป็นจริงนี่เด้อ บุญกุศล เฮาควรเฮ็ดควรทำควรสร้างในตอนที่เฮายังมีชีวิตอยู่นี่ รีบสร้างประโยชน์ตนไว้เป็นที่พึ่งตน บ่ปล่อยเวลาให้ล่วงพ้นผ่านไปเพื่อปลดวางทางแห่งทุกข์ ให้สมสุขใส ทำให้มากยิ่งขึ้น ทำให้ดียิ่งขึ้น เร็วๆไว ก่อนเฮาสิจากกันไป บ่มีวันสิหวนกลับคืนมา กุศลผลบุญสร้างเอาไว้อยู่ได้แค่อยู่ในโลกสงสารนี่เท่านั้น ตายไปแล้วบ่ได้เฮ็ดอีกเด้บาดนี้ ผู้เฮ็ดไปนั่นคือสิได้บ่ดู บ่เห็นว่าผู้ใดขึ้นมาบอกว่าได้อยู่เด้อสูเอ้ย สูละแจกข้าวไปหากู เอาหมอลำมาเบิ่งคณะละ 300,000 400,000 โอ้ย อย่าแม่นกูได้เบิ่งคัก ก็บ่มีผู้ใดขึ้นมาบอกมาเว้าให้เฮาฟัง เพราะฉะนั้นนี่ ก็เลยว่า นกที่บินบ่ได้คือนกที่บ่มีขน คนหาความเจริญบ่ได้ก็คือคนหาความกตัญญูกตเวที บ่มีคนลืมบุญคนนี่นะ เฮาบ่เฮ็ดบ่สร้างก็คือนกนี่แหละ นกบ่มีขน สิบินไปไสมาไสก็ไปบ่ได้ บ่มีบุญวาสนา เฮ็ดหยังก็บ่ได้ แล้วก็คนบ่มีความเจริญเลยนี่ก็คนลืมบุญคุณคน เพิ่นว่าบัณฑิตผู้มีอำนาจได้อำนาจ ได้มาแล้ว บัณฑิตเด้ นักปราชญ์ได้มาแล้ว สร้างสรรค์พัฒนาให้บ้านเมือง ให้หมู่พวกเพื่อนฝูงอยู่ดีกินดี แต่บ่คือพวกไอ้นี่เด้ คนพาล อันคนพาลได้อำนาจขึ้นมาแล้ว ลืมเจ้าของพร้อมเพิ่นต่อ แล้วก็ได้อำนาจหลงอำนาจ แล้วก็เสื่อม พาหมู่เสื่อม หายนะเข้ามา หากลุ่มหาหมู่หาพวก เพราะฉะนั้นนี่คนเฮานี่เนาะ รวยหรือจน ต่างก็บ่พ้นผจญทุกข์เด้ ต่างล้วนถูกกรรมผูกพัน อยู่นำกันหมด สร้างความดีเพื่อหนีกรรม อย่าละลด พึงกำหนดไว้ใน